สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ นี่ค่ะ มาถึงนี่มาถึงจุดนี้ที่จอดกินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงจุดจอดรถกินข้าวนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอีกนะคะ ย่าหนิงก็ไม่รู้อีกนะคะ ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหน แต่ ก็คือพักจอดกินข้าวตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พักกินข้าวนะคะ กินข้าวที่ก่อนจะกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านก็มา จอดกินข้าวพักกินข้าวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ
คุ้มอยู่มาเนี่ย เอาเท่าละ1,500 1,500 1,500ลง
โอ้ ได้เทื่อละ 1,500 พุ่นวะ ได้เทื่อละหลายอยู่เนาะค่อยได้ล่างเทื่อก็ฮอด 1,500 ล่างเทื่อกัน
สามเทื่อเดี๋ยว1,500
อ๋อ เอาลุงฟื้นได้เท่าไหร่แล้วคน
นะ
ได้เท่าไหร่แล้วคนเจ้าเนาะสองเจ้าหรือสองภาษา
โอ้ไปใช้นี่
บ่
ช่องเนี่ยก็ได้600จักเท่าใดเขาว่ากดให้อยู่กดให้อยู่ยังไม่เปิดเบิ่ง
โอ้ เนี่ย
ก็ใครอยู่เลย
ใช่อยู่
มาได้การโลด
นั่นแหละ
พอมาอยู่
มืออื่นก็ไปอีก
มืออื่นไปอีก
ชัยภูมิ
คันรถเต็ม
จ้า
ไป
ไปแต่เช้าไปขึ้นก่อนรถไม่เต็ม เราต้องมาจองก่อนนะคะ นะคะ บรรยากาศตอนค่ำกลับมาหลังจากกลับมาตอนนะคะ ตอนที่กลับมาเราก็มาแวะทานข้าวนะคะ นี่ค่ะมาแวะทานข้าวอยู่ร้านตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ร้านที่เราจะแวะทานข้าวนะคะ
บ่เหลืองจุกเจือหนึ่งเลย
ตอนนี้นะคะ ก็เนี่ย
สามเทื่อบ่เหลือง
แมนค่อยก็คือเดี๋ยว
เหลืองเทื่อเดียวไปนี่มีเศร้า
นี่ค่ะ พักทานข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่
กลุ่มยูทูบเบอร์ของเราก็นัดกันมาทานข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะจอดพักทานข้าวนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจุดไหนนะคะย่าก็ไม่รู้นะคะ หลังจากที่ผ่านน้ำมาแล้วก็ผ่านฝนมาช่วงที่มาระยะช่วงนั้นคือฝนตกแรงมากค่ะแล้วมาถึงจุดนี้ก็ฝนก็หยุดตกค่ะ ฝนหยุดตกแล้วก็มานี่ก็คือ ตอนที่เราไปฝนไม่ตกนะคะผ่านได้สบายนะคะ ค่ะมาถึงจุดนี้ก็นี่ค่ะสถานที่นะคะ ที่เราจะมาจอดทานข้าวกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เรายูทูบเบอร์ก็ นี่นะคะ ค่ะเรายูทูบเบอร์ก็ ทานข้าวมารอรับประทานข้าวกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ นี่นะคะท้องฟ้าก็โล่งค่ะ ฝนตกมาแล้ว ก็คงจะเป็น ตอนนี้ก็ มืดนะคะก็มืด ค่ำโอ้ประมาณ กี่ ไม่ได้ดูเวลานะคะ ก็คงจะ6 โมงกว่าแล้วเนาะ ไม่ได้ดูเวลานะคะนี่ค่ะ มืดค่ำนะคะตอนนี้นะคะมืดค่ำแล้ว ค่ะ อ้าว ลุงก็จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะร้านก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ ก็คือร้านที่เราจะเข้าไป ทานข้าวนะคะ ย่าหนิงก็ออกมาถ่าย อยู่ข้างนอกก่อนนะคะเพราะข้างในเขาเปิดเพลงนะคะถ่ายไม่ได้นะคะ ก็เลยออกมาถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะ มาถ่ายอยู่ข้างนอกข้างในเปิดเสียงเพลงตอนนี้นะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็มาทานข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ
แต่จริงๆไม่ให้เห็นตัวนี้นะเนี่ยแต่ว่ามันสั่นแล้วขี้เกียจตัดออก ไม่ได้ตัดเลย อันนี้อัดมาแค่8 นาที9 นาที ต่อให้สวยไหมเนี่ย แต่วันนี้ไม่ได้อะไรเลย โทรศัพท์เต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็ยังบันทึกที่ไม่ได้เลย อ้าวจะไปดูของเขาอีกแล้ว
ไม่รู้แล้วเขาไม่เปิดเพลงบอก
เอาโทรศัพท์ไว้ไหนนู่นน่ะ นู่นน่ะ โทรศัพท์ไว้ไหน
ก็ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ก็กำลังนี่ค่ะ เตรียมทานอาหารกันอยู่นะคะค่ะ นะคะก็เสิร์ฟอาหารนะคะนี่ค่ะ ทานอาหารกันอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
พ่อนั่งตรงนู้นก็ได้พ่อ ยังไง พ่อ
ได้
ยายว่า จะให้ไปด้วยบอกว่ายายฉีดวัคซีน
ไปไหนอ๋อไปพิโลกกันเหรอ อ๋อที่เขาไปกันนะ
เออฉีดวัคซีนวันที่25
ไปก็ดีแล้ว
ถ่ายคลิปได้นะ
เขาอยู่กันหลายวันมาก
หนูฉีดวัคซีนให้หนูไม่ฉีดวัคซีนหนูก็ไปยายว่า
เพราะว่า งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ